ไทยกับอินโดนีเซีย พี่ก็ไปดูมาหมดแล้วนะครับ อินโดนีเซียเจอกับติมอร์เลสเต้เจอกับฟิลิปปินส์แล้วก็เวียดนาม อืม ตอนแรกคิดว่าเกมมันน่าจะ ห้าสิบห้าสิบ มีใบแดงด้วย แล้วก็ ไม่สูงไม่ต่ำไม่ไปอยู่ตรงไหนเลย ออกได้ทุกหน้า แต่พอเห็นอินโดนีเซียเล่นกับเวียดนามแล้วก็ทำให้ชัดขึ้นครับ ว่าโค้ชชาวเกาหลีใต้ชินแทยองยัง ยังจูนทีมอินโดของเขาได้เขาเรียกว่ายังไง มันยังไม่มันดีนะ แต่ยังดีไม่พอ อืม เพราะว่าถ้าดีพอจะต้านเวียดนามได้ ถึงแม้ว่าเวียดนามจะเล่นในบ้าน แต่แทบจะไม่เห็นเกมบุกของอินโดนีเซียเลย ทั้งทั้งที่ลีกของอินโดนีเซียเองคนบ้าบอลมาก เต็มสนาม โอ้โห ล้นรถอะเดินทางกันแบบไปดูดิ ถ้าใครศึกษา ถ้าใครชอบฟุตบอลจริงๆ ก็จะรู้ว่าคนอินโดนีเซียนั้นบ้าบอลจริงๆนะครับ เข้าคล้ายๆ อารมณ์เหมือนประมาณบอลยุโรปอะแบบล้นสนามโอ้โหของจริง อินโดนีเซียนี่ของจริง แต่ทำไม ฟุตบอลอินโดนีเซียถึงไปได้เท่านั้น เพราะว่าพวกอินโดเขาก็คล้ายๆเราครับ คือ เล่นตามใจตัวเองนะครับ มีชินไทยองโค้ชเกาหลีใต้เนี่ยที่มาตีกรอบทำให้เป็นทีมมากขึ้น ก็มีการเข้าทำที่ ที่เป็นรูปแบบมากขึ้นนะครับ ปกติแล้ว คนที่เล่นตามใจตัวเองอ่ะจะมีเขาเรียกว่าความสร้างสรรค์ creativity สูง ซึ่งพวกอินโดมีเทคนิคมีพอๆกับเราครับ ไม่เสียเปรียบ แต่พอมารวมกันแล้วอ่ะมัน มันไม่ลงตัว ไทยเนี่ยถึงแม้ว่าจะดูติดติดขัดขัดตะกุกตะกัก แต่พอถึงแมตช์สำคัญ ยิ่งเป็นแมตช์ใน ภูมิภาคตัวเองอาเซียนทำได้ครับ หลายๆแมตช์ เราจะทำได้ ยิ่งรอบรองเนี่ยมาดามแป้งบินกลับ กรุงเทพไปแล้วนะครับ ไปเชียร์ผ่านหน้าจอน่าจะกดดันน้อยกว่านะครับ ฟุตบอลเนาะ ถ้าไปอยู่ข้างสนามแบบมีหน้าที่นะ ไม่ได้แค่ไปเชียร์นะ แบบมีหน้าที่นะโอ้ยแม่งกดดันมาก เป็นอาชีพที่ไม่ควรทำครับ ถ้า สติไม่นิ่งพอ มันกดดันจริงครับ มันหลายอย่างครับ ทั้งความคาดหวัง ทั้งคู่แข่ง ทั้ง ทีมตัวเอง ทั้งตัวเอง มันเป็น มันเป็นเกมแห่งจิตใจจริงๆ และมันเป็นเกมแห่งจิตใจที่ไม่ได้สู้เพียงแค่คนเดียวครับ ทั้งทีมครับ ไม่ใช่แค่ผู้เล่น สิบเอ็ด คนครับ แต่ที่ซุ้มด้วย แล้วก็ไม่ใช่แค่ผู้เล่นครับ ทีมสตาฟด้วย นายทุนด้วย นายทุนในที่นี้ก็คือสมาคมฟุตบอลนั่นเองนะครับ แล้วก็ยิ่งทีมชาติเนี่ย โอ้โห มันเป็น มัน มันใช้คำว่าไทยแลนด์นะ ทีมชาติไทยมันก็แบกความหวังของคนทั้งประเทศที่ไม่อยากแพ้ทีมในภูมิภาคหรอก เราก็ยังอยากเป็นบราซิลในอาเซียนอยู่ดี ถ้าเทียบอินโดก็คล้ายๆกับโคลอมเบีย เวียดนามก็เป็นอาร์เจนตินา นะฮะ ซึ่ง ที่ผมมั่นใจว่าเราจะผ่านได้นะครับแค่เพียง ไม่มันไม่มั่นใจอย่างเดียวคือจะผ่านได้แบบไหน ใบแดงน่าจะมีไม่ฝั่งใดก็ฝั่งหนึ่งสูงหรือต่ำเกิดขึ้นได้เสมอ มันเกิดขึ้นได้ครับเพราะว่าเกมรับของอินโดนีเซียนั้นสอดซ้อนไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นภาษาโค้ชก็เรียกว่าเออ เขาเรียกอะไรนะ cover defense first defense and cover เออ first defense and cover คือสอดซ้อนไม่ดีแล้วถ้าทีมชาติไทย ถ้าเป็นคนทั่วไปเตะบอลก็ทำชิ่ง one two สี่ทำชิ่งสี่ถ้าเป็นภาษาโค้ชก็ combination play ครับมันก็จะมีใน detail อีก combination play มันก็จะมี wall pass double pass overlap run inner run นะครับแล้วก็มี third man attack มันก็จะมีรูปแบบอยู่ไม่กี่รูปแบบซึ่งทำได้หรือเปล่าล่ะฝึกซ้อมเพียงพอดีพอที่จะมีอาวุธเนี่ยที่บอกไปหรือเปล่าล่ะถ้าสามารถทำได้อินโดนีเซียเป็นแค่ทางผ่านในรอบรองเพื่อที่จะไปชิงกับเวียดนามครับ สวัสดีครับ